สวัสดี ฉันชื่อมิเชล อายุ สิบเจ็ด ปี เรื่องราวของฉันเกี่ยวกับการอกหักและความเครียดที่ฉันต้องเจอ ซึ่งดูเหมือนมันทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับความตายของแฟนออนไลน์ของฉัน และมันเปลี่ยนอนาคตของเราทั้งสองคน และฉันหวังว่าจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะ ประมาณ หก เดือนได้ที่ฉันมีความสัมพันธ์ทางไกลกับชายคนหนึ่งที่ชื่อแดเนียล เราเจอกันในอินเทอร์เน็ตที่เป็นบอร์ดสนทนาแบบย้อนยุค ซึ่งเป็นที่ที่ผู้คนต้องการแอบซ่อนชื่อจริงหลังชื่อเล่น และแอบซ่อนรูปจริงไว้หลังรูปสวยๆ แดเนียลและฉันก็เริ่มคุยกันในแบบที่คุยส่วนตัว เราคุยกันเล่นๆอยู่พักหนึ่ง จนฉันเริ่มบอกข้อมูลที่เป็นเรื่องส่วนตัวให้แดเนียล ฉันเริ่มเชื่อใจเขามากๆ ซึ่งบางทีอาจเชื่อใจยิ่งกว่าเพื่อนในชีวิตจริงซะอีก ในขณะเดียวกัน แดเนียลแทบไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับตัวเองเลย ฉันแค่รู้ว่าเขากับฉันอาศัยอยู่ในเท็กซัส แต่คนละเมือง ฉันยังรู้อีกว่าแดนแก่กว่าฉันเล็กน้อย แต่มันก็ยิ่งทำให้เขาดูน่าดึงดูดสำหรับฉัน เพราะจนถึงตอนนี้การคบกับชายที่อายุเท่ากันนั้นจบด้วยความย่อยยับตลอด และฉันยังชอบความลึกลับของแดเนียลด้วย เขาไม่มีบัญชีบนอินเทอร์เน็ตที่ใช้ชื่อจริงหรือรูปจริงเลย ซึ่งก็คล้ายกับฉันที่มีรูปใน อินสตาแกรม แค่หกรูปในตลอดระยะเวลาสองปี แต่สำหรับแดนนั้น เขาไม่ต้องการโชว์ให้ฉันรู้ว่าเขาหน้าตาเป็นยังไง แม้จะเป็นในกล่องข้อความส่วนตัวก็ตาม เขาไม่ต้องการเจอฉันในชีวิตจริง หรือแม้กระทั่งคุยบนสกายเพื่อให้ฉันได้ยินเสียงเขา ฉันรู้สึกผิดหวังเล็กๆ แต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นปัญหา ฉันคิดว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้นเมื่อเวลามาถึง และไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะไม่ใช่คนที่เป็นอยู่ตอนนี้ บางทีแดนอาจจะหน้าตาไม่ดีหรือสุขภาพย่ำแย่หรือเปล่า ฉันก็ได้แต่เดา แต่ทั้งหมดนี้ก็ไม่ได้สำคัญสำหรับฉัน เพราะจิตใจของคนเรานั้นสำคัญกว่าเปลือกนอก ก็นะ เมื่อฉันได้รับโทรศัพท์จากเบอร์ที่ไม่รู้จัก ฉันมองไม่เห็นเหตุผลที่จะไม่เชื่อเสียงผู้หญิงที่ไม่ค่อยน่าฟังปลายสายบอกฉัน เสียงนั้นเป็นของบางคนที่ชื่อแดเนียล่า และเธอถามให้แน่ใจว่าฉันชื่อมิเชล เธอบอกว่าแดนเสียชีวิตแล้ว และแดเนียล่าบอกฉันว่าเธอเป็นแฝดหญิงของเขา ชื่อของทั้งสองจึงคล้ายกัน เธอยังรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างแฝดของเธอกับฉันด้วย เธอบอกว่าแดนป่วยหนักมาระยะหนึ่งแล้ว ซึ่งเป็นเหตุผลที่เขาไม่อยากเจอฉัน แต่ตอนนี้ทุกอย่างจบลงแล้ว เขาเสียชีวิตไปแล้ว หลังจากนั้นแดเนียล่าก็วางสาย ฉันพยายามโทรหาเธอหลายรอบเพื่อถามข้อมูลเพิ่มเติม แต่เธอไม่รับสาย มันอาจฟังดูแปลก แต่ฉันตกหลุมรักแดนจริงๆ ทุกอย่างเป็นเรื่องจริงสำหรับฉัน ลองจินตนาการว่าคุณจะรู้สึกยังไงถ้าแฟนของคุณเสียชีวิตดู บางครั้งฉันก็ย้อนอ่านข้อความที่เราคุยกัน แต่ฉันไม่เคยเห็นแดนออนไลน์อีก แต่บนบอร์ดที่เราเจอกันนั้น บัญชีของเขาดันขึ้นว่าออนไลน์ หลังจากที่แดเนียล่าโทรมา ฉันส่งข้อความหาแดน แต่แน่นอนว่าไม่มีการตอบกลับใดๆ ในภายหลังฉันคิดว่าคงเป็นแฝดของเขาหรือเพื่อนของเขาสักคนที่ใช้แล็ปท็อปของแดนทำให้หน้าบอร์ดเปิดโดยอัตโนมัติ แต่ฉันก็ยังคงหยุดคิดไม่ได้ เพราะฉันอยากรู้เรื่องมากกว่านี้ ฉันมีแค่เบอร์โทรของแดเนียล่า ฉันจึงเริ่มใช้มันหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต ฉันไม่ได้หวังว่าจะทำให้มันสำเร็จหรอก แต่ถ้าฉันโชคดีล่ะ ฉันใช้เครื่องมือค้นหาและเว็บไซต์ต่างๆ จนในที่สุดก็เจอเบอร์ของเธอ เบอร์นี้ใช้สำหรับโฆษณาเก่าๆ ที่ขายของต่างๆบน Craigslist ประกาศอันนี้นานมากแล้ว แต่มันก็ไม่ได้บอกที่อยู่สำหรับการไปรับของ ฉันไม่มีทางเลือก อาทิตย์ถัดมาเลยไปยังเมืองใกล้ๆ เพื่อไปตามที่อยู่นี้ ที่นั่นฉันเห็นบ้านธรรมดาธรรมดาไม่ได้ใหญ่มาก ฉันรวบรวมความกล้าแล้วเคาะประตู ฉันไม่รู้ว่าตัวเองคาดหวังอะไร แต่ที่แน่ๆ ไม่ใช่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นแน่นอน มีเด็กมาเปิดประตูให้ฉัน ซึ่งเป็นเด็กอายุประมาณ สิบสอง ปี และมีสีหน้าค่อนข้างจริงจัง ถามว่าฉันเป็นใคร และยังมีเด็กชายอีกคนที่อายุน้อยกว่าประมาณ ห้า ปี แอบมองจากข้างหลังเขา ฉันบอกให้พวกเขาไปเรียกผู้ใหญ่มาหน่อย และทันใดนั้นก็มีผู้หญิงผมสั้นอายุประมาณ สามสิบ ปรากฏตัวขึ้นมา แล้วยืนระหว่างฉันกับเด็กๆ ฉันจำเสียงเธอได้ มันฟังดูดีกว่าในโทรศัพท์ ซึ่งเป็นเสียงของแดเนียล่าแน่ๆ ฉันแนะนำตัว และทันใดนั้น แดเนียล่าก็บอกให้ฉันกลับไป เธอดูกังวล พูดเสียงอู้อี้ และมองไปรอบๆ เหมือนกำลังรอใครอยู่ ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลย ก็มีผู้ชายสูงอายุหน้าตาเคร่งขรึมออกมาจากบ้าน เขาบอกให้ฉันแนะนำตัว และอธิบายว่าฉันต้องการอะไรในลักษณะแกมบังคับ ผู้ชายคนนี้ดูอันตรายและก้าวร้าว จนฉันสับสนและไม่สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจน ว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ หลังจากนั้นเขาก็ต้องการให้ฉันออกไปจากบ้านของเขา แล้วผลักแดเนียลกับเด็กๆเข้าไปในบ้าน หลังจากนั้นเขาก็ปิดประตูใส่หน้าฉัน ก็นะ ฉันทำอะไรไม่ได้นอกจากกลับบ้าน ฉันคิดว่าคุณคงมีข้อสรุปเหมือนกับฉัน ฉันเริ่มคิดว่าแดนไม่มีอยู่จริง แดเนียลและแดเนียล่า เอาจริงเหรอ พ่อแม่คนไหนตั้งชื่อลูกแบบนี้กัน ฉันไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงทำแบบนี้ แต่เมื่อฉันตระหนักได้ว่ามันเป็นเรื่องโกหก ความเจ็บปวดที่มีก็หายไป การโดนหลอกดีกว่าต้องเสียใจให้กับความตายของคนที่ฉันรัก แต่นั่นไม่ใช่ตอนจบของเรื่องนี้ ฉันได้รับโทรศัพท์จากแดเนียล่าอีกครั้ง ครั้งนี้เธอขอพบฉัน เธออยู่ที่สถานีรถไฟในเมือง และบอกว่าเธอรออยู่ในร้านอาหารที่สถานี เธอมีเวลาไม่มาก ฉันไม่แน่ใจว่าควรจะเจอเธอดีไหม แต่ฉันตัดสินใจให้โอกาสเธออธิบาย เพื่อที่ฉันจะได้สรุปเรื่องทั้งหมด พวกเราได้เจอกัน มันแปลกมากที่ได้นั่งร่วมโต๊ะกับแดเนียล่า แต่สิ่งแรกที่เธอทำคือขอโทษฉัน เธอยืนยันสิ่งที่ฉันเดาทั้งหมดว่าเธอนั่นแหละคือแดน แดเนียล่าขอให้ฉันอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าเธอเป็นคนโรคจิต หรือต้องการความสนใจจากผู้หญิงในอินเทอร์เน็ต อีกทั้งเธอไม่ได้เป็นเลสเบี้ยน หรือมีความรู้สึกเชิงชู้สาวกับฉันเลย แดเนียล่าย้ำว่าฉันเป็นคนเริ่มความสัมพันธ์กับแดนเอง และนั่นก็เป็นความจริง แต่ฉันก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมเธอจะต้องสร้างคนที่ชื่อแดนขึ้นมา และฉันก็ขอคำอธิบายจากเธอ แดเนียล่าจ้องไปที่แก้วกาแฟของเธอ แม้ก่อนหน้าเธอจะไม่กลัวที่จะมองตาฉัน เธอเล่าว่าทุกอย่างมันเริ่มขึ้นตอนที่เธออายุ สิบแปด ปี ตอนนั้นเธอเจอผู้ชายที่ไล่ฉันที่หน้าบ้านตอนที่ฉันไปหาเธอ สำหรับเธอตอนนั้นเขาเป็นคนดีพอที่จะตกหลุมรัก แต่งงานและถึงขนาดท้องลูกของเขาตั้งแต่อายุยังไม่มาก แต่หลังจากนั้นเธอก็ตระหนักได้ว่าเธอทำผิดพลาดมหันต์ทันทีที่ลูกชายของเธอเกิดมา เขาก็ขังแดเนียล่าไว้ในบ้าน ไม่อนุญาตให้เธอเรียนต่อ ไม่เห็นด้วยที่เธอจะทำงานพาร์ทไทม์ และบังคับให้แดเนียล่าตัดความสัมพันธ์กับเพื่อนเก่าทั้งหมดของเธอ เธอทำได้แค่ติดต่อกับพ่อแม่ ซึ่งพวกเขากลับเชื่อว่าการทำแบบนั้นดีสำหรับแดเนียล่า แน่นอนว่าเดเนียล่าคิดจะหย่ากับเขา แต่เธอไม่มีที่ไปจริงๆ และไม่กี่ปีให้หลัง สามีของเธอก็ทำให้แดเนียล่าท้องลูกอีกคน แน่นอน เธอรีบบอกว่าเธอรักลูกคนที่สอง และไม่เสียใจที่เขาเกิดมา แต่มันไม่ใช่การตัดสินใจของเธอ สามีเธอต่างหากที่ตัดสินใจทุกอย่างให้แดเนียล่า และบอกกับฉันตรงๆว่าเธอกลัวสามีมาก และตัวฉันเองก็รับรู้ด้วยตัวเองแล้วล่ะ ฉันได้เจอผู้หญิงที่เป็นเหยื่อของการโดนทำร้ายทางจิตใจมาหลายปีซะแล้ว แดเนียล่าได้สร้างแดเนียลเพื่อเยียวยาชีวิตจริง และเพิ่มความมั่นใจในตัวเอง อย่างน้อยก็บนอินเทอร์เน็ต มันเป็นที่เดียวที่สามีของเธอไม่เข้ามาจุนจ้าน แต่เพื่อความปลอดภัย แดเนียล่าตัดสินใจให้ตัวเองเป็นผู้ชาย อีกทั้งตามตรรกะของเธอ ผู้ชายจะไม่มีวันจบลงในสถานการณ์เดียวกับเธอที่เป็นผู้หญิงต้องเจอ เมื่อฉันตระหนักได้ว่าแดเนียล่าใช้ฉันเยียวยาปัญหาทางจิตใจของเธอ ฉันก็พร้อมที่จะให้อภัยเธอและปล่อยมันไปฉันรู้สึกเสียใจกับเธอ และเข้าใจถ่องแท้ในตอนที่ฉันเห็นแดเนียล่าคอยดูเวลาอยู่ตลอด เหมือนกลัวพลาดเที่ยวรถไฟ แล้วทำให้สามีของเธอสงสัยและโกรธ ฉันลืมบทสนทนาที่สถานีไม่ลง มันโดนใจฉันมากๆ หนึ่งอาทิตย์ให้หลัง ฉันรวบรวมความกล้าแล้วบอกแม่เกือบทั้งหมด นอกจากเรื่องความสัมพันธ์ของเราเริ่มมาจากความรักออนไลน์ คุณรู้ไหม แม่ของฉันเข้าใจทันทีว่าสถานการณ์มันย่ำแย่แค่ไหน แล้วบอกว่าเราควรจะช่วยแดเนียล่า ซึ่งฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน พวกเราไม่รู้ว่าสามีของแดเนียล่าได้ควบคุมมือถือและข้อความของเธอไหม ดังนั้นฉันจึงส่งข้อความประมาณว่าเป็นคำเชิญอย่างเป็นทางการไปยังบอร์ดที่เราเจอกันตอนที่แกล้งปลอมตัวเป็นแดน แดเนียล่าเข้าใจทุกอย่างแล้วล็อกอินเข้ามา ฉันก็ให้แม่คุยกับเธอ ซึ่งเธอก็ไม่แกล้งปลอมเป็นผู้ชายแล้ว เพื่อที่แม่จะได้ไม่สงสัย พวกเราคุยกันผ่านทางข้อความประมาณหนึ่งชั่วโมง และแม่ก็ค้นพบคำพูดในการโน้มน้าวให้แดเนียล่าพาลูกๆหนีออกจากสามี พวกเรารอโอกาสอยู่หลายเดือน และมีอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อสามีแดเนียล่าไม่อยู่บ้าน เราเอารถไปรับแดเนียล่ากับลูกๆ พร้อมเอาข้าวของจำเป็นมาด้วย ตอนนี้เธออยู่ที่สถานพักพิงสำหรับผู้หญิงที่เป็นเหยื่อของการถูกใช้ความรุนแรงภายในบ้าน ขอบคุณที่รับฟังเรื่องของฉันนะ หลังจากเรื่องนี้เกิดขึ้น ฉันกำลังคิดที่จะช่วยเหลือผู้หญิงที่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบเดียวกันกับแดเนียล่า สนับสนุนฉันด้วยนะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ให้วิดีโอนี้ด้วยล่ะ